สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนกันนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะสถิตินะคะ13งวดนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ9 478นะคะเด่นที่5789นะคะผลรางวัลออกมาที่478นะคะเข้าคู่ชุด78งวดต่อมาเด่นที่8012นะคะผลรางวัลออกมาที่812นะคะงวดนี้เข้า3ตัวนะคะ812งวดต่อมานะคะเด่นที่8012นะคะผลรางวัลออกมาที่202นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวนะคะงวดต่อมานะคะเด่นที่2456นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่446นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวนะคะ งวดต่อมานะคะเด่นที่1345นะคะผลรางวัลออกมาที่951นะคะก็เข้ามาคู่ชุด51นะคะ งวดต่อมานะคะเด่นที่7901นะคะผลรางวัลออกมาที่990นะคะเข้ามาครบนะ3ตัวนะคะงวดต่อมาเด่นที่5789นะคะผลรางวัลออกมาที่097นะคะก็เข้ามาครบ2ตัวนะคะงวดต่อมานะคะเด่นที่3567นะคะผลรางวัลออกมาที่757นะคะก็เข้ามาครบนะคะ3ตัวนะคะงวดต่อมานะคะ เด่นที่1345นะคะผลรางวัลออกมาที่544นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวนะคะ งวดต่อมานะคะ เด่นที่7901นะคะผลรางวัลออกมาที่979นะคะก็เข้ามาครบ3ตัวนะคะงวดต่อมานะคะเด่นที่3567นะคะผลรางวัลออกมาที่063นะคะ เข้ามาครบนะคะ2ตัวนะคะงวดต่อมานะคะเด่นที่5789นะคะผลรางวัลออกมาที่395นะคะก็เข้ามาครบ2ตัวนะคะเสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะเด่นที่0234นะคะผลรางวัลออกมาที่603นะคะก็เข้ามานะคะ ครบนะคะ2ตัวนะคะ ด้านหน้าเนี่ย4งวดนะคะติดเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราไปดูนะคะสูตรของงวดที่14กันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะ10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่5 ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก4เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก5นะคะเท่ากับ4ตัวแรก4นะคะ4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8เราจะได้นะคะเลข4ตัวมาครบนะคะ2ตัวบนในงวดนี้นะคะ4 6 7 8เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ4 6 7 8นะคะลุ้นนะคะ มาครบนะคะ2ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่16มีนาคม2567นะคะเดี๋ยวแอดไปจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุด6 4 4 7 8 4 6 7 6 8 7 8นะคะถ้าไม่รวมเบิ้ลนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะ6คู่ชุดไปกลับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาเบิ้ลในงวดนี้นะ4 4 6 6 7 7 8 8นะคะถ้ารวมเบิ้ลด้วยเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะคะ10คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่16นะคะมีนาคม2567นะคะเพื่อนๆนะคะชอบ2ตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะเลข4ตัวมาครบ2ตัวบนนะคะอาจจะไม่ได้ชนนะคะกับ เด่นนะคะ10หน่วยบนที่แอดลงให้นะคะในคลิป แรกนะคะ ก็ในงวดนี้นะคะชอบที่83ก็ชอบนะ29ก็ชอบนะสำหรับชุดนี้นะคะ แต่แล้วเนี่ยในชุดนี้เนี่ยถ้าถึงถามความชอบส่วนตัวนะคะก็ชอบ84ก็ชอบนะคะ67ก็ชอบนะ68ก็ชอบนะ ก็จะมีประมาณนี้นะที่หลักๆที่แอดชอบนะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามามองนะสูตรนี้เนี่ย ก็จะยังมีติด8อยู่นะคะฉะนั้นนะให้เพื่อนๆเลือกเอานะถ้าคิดว่า8มาในงวดนี้นะคะก็เลือกตัวที่ติด8ก็ได้นะแต่ว่าแอดยังไม่อยากให้เพื่อนๆนะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะคะเพราะว่า ในงวดนี้เนี่ยก็เราต้องรวบรวมหลายๆสูตรก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะมีนะคะเป็นลง เป็นแบบชุดปักหลักให้ด้วยนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่ขอมานะคะ ทางช่องมีการมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะอยากจะได้นะเป็นแบบนะคะ7ตัวนะคะ8ตัวนะคะปักหลักนะคะแอดก็เลยนะคะต้อง แยกสูตรนะคะมาที่ทางช่องทางนี้ให้เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าถ้าลงช่องนั้นช่องเดียวเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ6หลักด้วยนะคะแล้วก็ มันมีหลายสูตรแล้วนะคะช่องนั้นนะคะฉะนั้นนะก็เลยต้องแบ่งนะคะมาทางช่องนี้ด้วยนะคะแอดก็จะพยายามนะคะลงสูตรนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อให้เป็นแนวทางให้กับสมาชิกนะก็ฝากนะเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ